ในยุคอุตสาหกรรม 4.0 การเฝ้าติดตามและควบคุมเครื่องจักรจากระยะไกล คือสิ่งที่ช่วยให้โรงงานทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปลอดภัย และลดต้นทุนในการบำรุงรักษา ระบบที่เรานำเสนอวันนี้ คือระบบเฝ้าติดตามโรงงานและเครื่องจักรอัจฉริยะ ผ่าน MQTT และ Home Assistant Dashboard ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การทำงานยุคใหม่โดยเฉพาะ ทุกเครื่องจักรภายในโรงงานจะถูกติดตั้งเซ็นเซอร์เก็บข้อมูล เช่น แรงดันไฟฟ้า กระแสไฟ อุณหภูมิ ความชื้น และสถานะการทำงานของมอเตอร์ จากนั้นข้อมูลจะถูกส่งผ่าน ESP32 หรือ PLC LOGO ไปยัง MQTT Broker ซึ่งเป็นตัวกลางในการสื่อสารระหว่างอุปกรณ์ทั้งหมด โปรโตคอล MQTT ช่วยให้การส่งข้อมูลมีความเร็วสูง ใช้ทรัพยากรน้อย และสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์นับร้อยจุดได้พร้อมกันอย่างเสถียร ข้อมูลทั้งหมดจะถูกรวบรวมและแสดงผลแบบเรียลไทม์บน Home Assistant Dashboard ผู้ควบคุมสามารถดูค่าพลังงาน ตรวจสอบสถานะเครื่องจักร เปิดปิดระบบจากระยะไกล และตั้งค่าการแจ้งเตือนอัตโนมัติได้ทันที เมื่อค่าผิดปกติ เช่น เครื่องร้อนเกินไปหรือไฟตก ด้วยระบบนี้ผู้บริหารสามารถมองเห็นภาพรวมการทำงานของทั้งโรงงานในมุมมองเดียว ช่วยวิเคราะห์แนวโน้มการใช้พลังงาน วางแผนซ่อมบำรุงเชิงป้องกัน และลดเวลาการหยุดเครื่องได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบเฝ้าติดตามโรงงานผ่าน MQTT และ Home Assistant คือก้าวสำคัญของการเปลี่ยนโรงงานแบบเดิมให้กลายเป็น Smart Factory มองเห็นทุกจุด ควบคุมได้ทุกเวลา และพร้อมก้าวสู่อนาคตของอุตสาหกรรมไทย
เห็นเธอนั่งเลื่อน Facebook กดไลค์ทุกรูปเขา เห็นบ่อยๆ ก็เริ่มเศร้า หัวใจฉันเงียบเหงาไป TikTok เธอดูทุกวันคลิปไหนมันก็ยิ้มได้ แต่ฉันนั่งอยู่ไกลๆ มองตาเธอไม่เจอสักที ถ้าเธอฮักก็กดแชร์ ถ้าดูแลก็ทักมา อย่ามัวแต่ดู YouTube อย่าลืมฉันที่เฝ้ารอ ไม่ต้องห่วงเรื่องไกล ถ้าใจเธอมีฉันพอ ฮักกันบ่ต้องรีรอ ก็บอกให้ชัดเจนเลย จะไถเฟซใส่ TikTok ทักแชทแป๊บเดียวก็บอก แค่มองฉันหน่อยบ่ได้ คนนี้ยังคอยเธออยู่ YouTube ดูแต่คลิปนั้นเธอจะลืมฉันหรือเปล่า แค่อยากให้รู้ว่าฉันยังเฝ้ารอเธอมาทักแชทหา